แหวันกบเดี๋ยวมาคู่เป็นหมู
เอานี่
เจ้าหมูไป ลากไปใส่เลย
โอ้ยยังเงี้ยวันกบ
นี่นี่นี่เฮ้ย โดน
นะ
นี่แหเก่าเฮานี่ชื่อน้ำพญเจอนี่
บ่
นี่
สีก็เข้มดีแต่ว่า
นี่ขี้ตมดูหนองสาเฮาดินี่
โอ้นี่บ่นี่
โอ้ยทำไม
โอ้ยตีไปแก่
เห็นบ่วันแหใหม่โอ้
น่ วัดตอนเงาเลยเห็นบ่ดูถูกหลาย ว่าตอนเงาเลย
เข้ามานี่สี่มือมาต้มนี่
ลงนางแล้วลงนางแล้ว
ไปสาวว่าต้มต้มก็ได้กันเฮ็ดโดนไปแล้ว
มาเด้อ
ก็เลยต้ม
โอ้ยพวกเขาอย่างพวกคอ
ดื้อ
อู้รอดอีกรอดอีกโอ้ยรอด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 ได้หรอ นี่ดีอยู่
โอ้ยยังดีสุดละทาง
ว้าวดูขั้วเป็นตัว
แต่ว่า
รู้เดียวหน่อยจะหน่อยเท่านั้น อุ้ยใช่ละโอ้รุดรุดรอดบ่ รอดเงี้ยจะหน่อย
เดี๋ยวไปยัง
อุ้ยอย่าว่าโอ้ มาอยู่ นั่นนั่นนั่นคุบไป โอ้ยหลุดแล้วโอ้ยหลุดอีก
ปล่อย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 
เฮ้ยปล่อยหัวขานี่ โอ้นี่นี่นี่โอ้ยยังหลุดลุง โอ้ยตัวงามเติบอยู่เด้หันแห้งอึดแห้งอยาก เออมีอยู่มีอยู่
นี่ข่อยล้างจับก็ได้ตัวปลาครับ
อ้าวมันบ่ได้ดิ
ไปหันตัวงามอยู่
หน่อยลบได้หัวโอ้ยังเมาหมด
อู้ได้ล่ะโอ้ปลาแม่ไปสิ
วานดี
ทางสีสันได้ไหม โอ้คำมันใส่
โอ้บักโลบักโลบักโล
ดี
โอ้
ดีบ่
โลเลย
ตัวอีกเลย
หันมาสั่งสีสัน
นี่จะบอกหัวจุ่มน้ำขาตี
โอ้ยต้องสร้างคนสไตล์เลย
เกรงใจแปะซื้อๆเลยปลาแม่ไปใส่ละ
อู้ยนี่
ปลาแม่นมา
โอ้ยหลุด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 
ปลาแม่น ปลาแม่นปลาตัวนี้ปลา
แม่นบ่
ปลาแดง
ปลาแม่บ่นี่น่ะผมว่าปลาแดง
ปลานิ่มนะมันมีกาก
เอาเอาเอาปิดทีเดียวเอา เอามีอยู่ลงโอดดิมีอยู่ดิให้ก็สาไต่บ้านอยู่ดิ
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูด
มีปลาสองตัวเอา
โอ้
บ่ไปปล่อยไว้เนาะ
โอ้งามอยู่ตัวนี้ ว่าผู้กินก็กินเบิดใครดิสองตัวเบิดเลยเอ้ย
จังได๋เจ้าของหน้าวานแหบ่เป็นเขาก็ไปกินแล้วเนาะ มันไกลบ้าน
ไม่เอาไปกินก็เหลือไว้ให้กินแน่เหลือไว้น้อยโพดเว้ย
บอกว่ามีมาเจ้าไปแค่ฟืนมาไปแค่ฟืนมาก็สิต้มปลา แต่เก่ามันก็ได้กินน่ะนะ
โอ้ยเพื่อนว่าต้มปลาเพราะว่าไปแก้ฟืนหน้ามาหา
ได้ปลาสอง
ว่าบ่มีปลา
น้าบ่มีปลาบ่เด้อ
สองตัว
ไม่มี
ตัวใหญ่ก็บ่ว่าดิ
ทุกปีมันหลายอยู่เด้
อุ้ย
หลาย
งึดคือกัน
เขาพัฒนาแล้วเขาเอาไปกินแล้ว
น่ะเห็นบ่คันเฮามีสีสันมันก็มาทางนี้
ตัวอย่าง
นี่มันไปยังไงลุงโอ้มันแม่นออกแล้วแล้ว น่ะนี่มันก็มีอยู่เด้ สมอยู่เด้
เอ๊ะ ปลาดุกไม่มีเลยเนาะ
บ่ บ่ลุง
ปลาดุกบ่เห็นเลย เอา
บ่ บ่มีดอก มันสาใหม่นำ น้ำก็บ่ลวด ปีหน้าพุ้นละ ถ้ามันมี กระดูกงัวตัวหนึ่งพุ้นเด้นี่
โอ้ย ใส่อันนั้นเด้อบัดนี้ ยางยืดเอา
โอ้ โอ้ย
แล้วคัน
ใส่ยาง
ยังปล่อยมันออกอยู่เนาะ โอ้ย
ตายบ่ดี เอายางยืดใส่
ยางในรถนี่บ่
ยางยืด
แบบมัน
หัวกางเกงนั่น ซื้อน้ำตลาด เอานำเฮาก็ได้ 10 บาท
โอ้
หนังกะติกเขานี่ก็ได้
ใส่
เพราะว่าดึงแล้วมันยืดหยุ่น
มันเข้าเองเนาะ
แม่น ตัวมาใส่ตัวนี้ โอ้ย มันก็ออกแล้วเนาะ
แม่นๆ
ถ้าแต่แกะอยู่อันนึง
นะ
คล้ายๆ เนี่ยของเนาะ มีซุปอันนี้
เอาอุดเอาไว้หน่อย กี่หอย กี่หอย
บ่มัดบ่ได้เด้อ โคกออกอยู่เด้
อยู่โคกนี่แค่เพิ่นได้ไงแปะ บ่แม่นปลาแล้วอยู่โคก ฮะ เพราะว่า 3 ปีจึงลงทีหนึ่งคือน้องมันน้องคุณ
โอ้ย แม่นบ่เนาะ
แต่ว่าเจ้าสิแตกยาแก้แพ้มาก
<laughs>
มันโพก มันข่อยว่ามันสิคันมันเนาะ
โอ้
โอ้ย
หน้าโคกแน่หน้าสิ
เออ บัวเงาเดียว
บัวจักหยาลูสิ
โอ้
อันไทยอยู่ผู้กินเหล้าบ่เป็นหยังดอก พวกบ่กินเหล้านี่เป็นห่วงเจ้าของอยู่เด้อ
เบิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เป็นแก้ว เป็นแก้ว ได้เห็นบ่
กุ้งหลายอยู่
จับเข้าปากแล้ว
เป็นน้องๆ เอาใส่ลุง
ไม่ตะกี้เข้าปากแล้วเด้
เอาให้จักโลเด้อกุ้งน่ะ
พี่ว่าเป็นแยกเป็นแยกเลย
เอาขาไปแป้นี่ ไอ้แป้ออกมา
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เนื้อ
มีแหอยู่ไอ้แป้
โอ้ย เอามาตำเหมือนมันกระโดด
ห่วย 4,000 นี่ขอเขาได้ไงเติบอยู่
ว่ากุ้งมีตัวใหญ่
เฮ็ดดีหลายอยู่ มันติดสกีเลย มันเอียง
เอาวิ่งมาเนี่ย
สวิงเนาะ เอาสวิงมาสอนเนาะ
กุ้ง
แหแป้ให้ซุ่ม
พื้นมันก็กว้างเติบ
หลายไหมครับแปะ ตัวใหญ่ไหม
หลาย
โอ้ ข่อยว่าคุ้มอยู่ของข่อย ข่อยได้คุ้มอยู่
โอ้ย
มันอยู่ในเมียกเจ็บอยู่
ขายงัวได้ไม่ยังไงมันหยุดอยู่
ของหมีเท่าได้หมีมันจกอะ
นี่เห็นบ่เป็น
มันเป็นจอกล็อกตัวละของหมีมันบ่เป็นจังซี่เด้
คนมันน้อยอยู่
มัน
มันน้อย
มันเป็นบ่
ได้มาที่ก็ได้เลย
สกีนี่มันเอียงแห้งนะ
มันเอียงโพด มัน
จากสามเหลือสองบัดนี้ เอา
สวิงมาสอนนะ
บ่ต้องเอาไม้ลงหรอกได้
เอาไปได้ลุง เอาไปได้
เอาอยู่แล้วเขา
อย่าไปเยอะ
โอ้โห เดี๋ยวโชว์ โชว์ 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 อ้าวยก ยก ยกมือ ยกมือ
มันเป็นขี้ไล่ดิ
มันจะเอานั่นไปลงห้วยแล้วไปรอน้ำ
ได้แล้วบัดนี้ไปแล้ว
เขาไปไต่ปลา
โอ้ย บ่มั่นใจว่ามัดได้เด้อ มัดเอาไปใส่ถุงใหม่เด้อ มัดไปใส่ถุงใหม่
ไปไต่ตัวใหญ่คักดิ
นั่งแน่ไอ้แป้น่ะ
น้ำขาดข้อว่างแล้ว
จับนอกแหบ่นั่น โอ้ สุดยอดเลย
มันหมุนตุ่ม
คนผู้นี้บ่มีแห มีแต่แหหว่านกบ
นี่นะบ่
เออ
เกินไป